สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมอยากเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ร่วมสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Director Silapachai โดยกดปุ่มสีเขียวข้างล่างนี้ครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอน เพื่อร่วมสนุกและสร้างเครดิตให้กับช่อง Director Silapachai ครับ วันนี้ผมขอนำบทความที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ วันนี้เป็นบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขียนโดยคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ ว่าด้วยรัฐบาลส่วนเกิน จะต้องลงไปให้มันเกะกะในพื้นที่ทำไม นายกนะทำให้ข้าราชการเขาต้องเสียเวลางานมารับหน้าไปเปล่าๆซึ่งไม่มีประโยชน์อะไรงอกเงยขึ้นมาเลย แถมยังจุ้นจ้านหน้างาน ไปสั่งแบบไม่เป็นประสา ให้ฝ่ายไทยไปประสานฝ่ายเขมร เปิดปิดด่านให้ตรงเวลากัน เราต้องไปประสานทำไม ก็เราเปิด แปดนาฬิกา ปิด สิบห้านาฬิกาตามมาตรการของเรา ทางฝั่งเขมรก็เปิดปิดให้เป็นเวลาเดียวกับไทย มันก็สิ้นเรื่อง แต่ทีนี้ฝั่งเขมรมันทำดัดจริต แทนที่จะเปิดปิดให้ตรงเวลาตามไทย กลับยักเยื้องไปเปิดตอน เก้านาฬิกา ปิด สิบหกนาฬิกา ทำให้มันเหลื่อมเวลากันหนึ่งชั่วโมงไปเอง แล้วนายกจะให้ไปประสานแบบไหน ไปกราบตีนเขมรถาม ท่านต้องการให้ไทยเปิดปิดเวลาไหนขอรับ ถ้าเขมรบอกเขาจะเปิด เก้านาฬิกา ปิด สิบหกนาฬิกา เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นเปิด เก้านาฬิกา ปิด สิบหกนาฬิกา ตามฝั่งเขมรงั้นหรือ ต้องชมพลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่สอง ท่านมีความอดทนสูง จึงตอบแบบถนอมเกียรติให้หน้านายกว่า หน่วยงานความมั่นคงจะลองประสานกับกองทัพฝ่ายกัมพูชาดู พร้อมให้ความเห็นเสริมว่า อาจมีนัยยะบางอย่าง เหมือนมีลักษณะของการเมืองเล็กน้อย เพื่อชิงความได้เปรียบ หลังจากนี้ฝ่ายความมั่นคงผู้ว่าในพื้นที่จะมีการหารือกันต่อไป เนี่ย ที่ช่องจอมสุรินทร์มีด่านถาวรด่านเดียวคือด่านช่องจอม แต่ที่นายกอุ้งอิงควรสนใจเป็นพิเศษและนำไปบอกพ่อ ที่สุรินทร์มีช่องทางธรรมชาติลอดจากไทยเข้าเขมรได้ถึง ห้าสิบสี่ แห่งแน่ การที่เขมรยักเยื้องเวลาเปิดปิดด่าน ไม่ต้องบอกว่าเพราะอะไร ด้วยวิสัยสำนึกพื้นฐานก็ต้องรู้ว่า มันเป็นอีโก้ทางการเมืองของเขา ดังนั้น มันเป็นสัญญาทางชั้นเชิงเขา เราจะต้องไปสนไปประสานให้เขมรมันนึกว่าเราไปง้อมันทำไม หน้างานไม่ได้นีดนายกเลย พูดตรงๆ น่ารำคาญซะด้วยซ้ำ ขนาดไปประจีประจ๋อเป็นนายกมาเยี่ยมมาทักทายทหารฝ่ายปฏิบัติการภาคสนาม กลับไม่มีใครสนจนเจ้าตัวต้องออกลูกตลกแก้หน้า ทำไมทุกคนดูเงียบกันจัง ก็เงียบสิ เพราะปัญหาไทยเขมรครั้งนี้บทบาทนายกไม่มีราคาเลยไงล่ะ คุยจัง คำนึงถึงก็ติดต่อพูดคุยกับนายกฮุนมาเน็ตฮุนเซนตลอด ถ้าคุยกันตลอดและคุยกันรู้เรื่อง เขมรพ่อเขมรลูกจะกลางกับไทยจนเกินตัวอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ไหมล่ะ ดูข่าวช่องเจ็ดสีเมื่อวาน สิบเอ็ด มิถุนาหรือเปล่า นักข่าวเขาไปสอบถามความรู้สึกชาวบ้านเกี่ยวกับการลงพื้นที่ของนายก นางดรุณีแม่ค้าไก่ย่าง บอกรู้สึกอุ่นใจขึ้นระดับหนึ่ง นายกลงมาดูความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่ นางสาวปริตตา แม่ค้าลอตเตอรี่บอกว่าไม่ดีใจที่นายกมาลงพื้นที่ เพราะรู้สึกว่าเราพึ่งพาเขาไม่ได้เลย ทั้งด้านเศรษฐกิจและการเมือง เขาไม่เคยมาดูแลเราเลย ที่อยากขอบคุณ อยากขอบคุณทหารที่อยู่แนวชายแดนมากกว่า ที่ทำให้รู้สึกอุ่นใจในยามบ้านเมืองระส่ำระสายแบบนี้ ฉันไม่หวาดกลัวเหมือนตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพราะคิดว่าฝั่งกัมพูชาเขาพึ่งพาเราหลายอย่าง แต่ก็ไม่อยากให้มีการปะทะ แต่หากจำเป็นที่จะต้องทำเพื่อรักษาดินแดนก็ยอมรับได้ สิบสี่ มิถุนาที่จะประชุม เจ บี ซี อย่าไปหวังว่าจะตกลงอะไรกันได้ เขมรสองพ่อลูกเขามองข้ามช็อตทวิภาคีฟุ้งซ่านไปถึงศาลโลกโน่นแล้ว นายฮุนมาเน็ตไปเดินสายกอดแข้งกอดขาลูกพี่เก่าอยู่ที่ฝรั่งเศสโน่นตอนนี้ ดูท่าเขามั่นใจว่า ฟ้องฝ่ายเดียวแล้วจะชนะเหมือนที่ชนะคดีปราสาทพระวิหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า ขณะที่เขมรเขามีแต้มเล่นกวนโอยได้เรื่อยๆ แต่ทางฝั่งไทยมองหน้านายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีกลาโหม รัฐมนตรีต่างประเทศ ฝ่ายความมั่นคง ฝ่ายกฎหมาย พูดได้คำเดียว ใจเหี่ยวยันหำ เขมรมีธงชัดเจนว่า เขาไม่ต้องการสันติ แต่ต้องการมีเรื่องกับไทย ฉะนั้นไม่ต้องไปหวังความตกลงใดๆจากการเจรจา ไม่ว่าระดับ เจ บี ซี หรือ จี บี ซี อาร์ บี ซี ไทยจะใช้บทผู้แสวงหาสันติไปตั้งรับอันธพาลมีแต่เสียรังวัดวันยังค่ำ กับเขมรต้องโยนให้กองทัพเขาไปเล่น ส่วนรัฐบาลคอยบริการอยู่ข้างหลังอย่าเสอะรู้ดีและออกหน้าไปเล่นเอง ทหารเขมรมันแพ้ทางทหารไทยเชื่อผมเหอะ ปล่อยให้ทหารเขารับมือแล้วทุกอย่างจะดีเอง ฮุนมาเน็ตทำเป็นเก๋า อาศัยที่เขมรเป็นทาสยุโรปเก่า ก็เดินสายหาแนวร่วมป้อนข้อมูลเท็จกะถล่มไทยในศาลโลก แล้วย้อนดูรัฐบาลเพื่อไทยมีปัญญาคิดอ่านอะไรไหม ตรงกันข้าม กองทัพที่เห็นนิ่งๆเขาทนไม่ได้ที่พ่อลูกจะเอาไทยไปถวายเขมรออกมา action วันเดียว เขมรถอยกรูดชนิดนุ่งกางเกงไม่ทัน ขณะที่แนวหน้าปฏิบัติการทางแนวหลังกองทัพสั่งพลโทกำชัยวงศรีเจ้ากรมข่าวทหารบก เชิญห้าสิบผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารต่างประเทศประจำไทยและผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกไทยประจำต่างประเทศ เข้ารับฟังชี้แจงเกี่ยวกับสถานการณ์ด้านความมั่นคงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ และสถานการณ์เฉพาะกรณีชายแดนไทยกัมพูชา พร้อมภาพถ่ายเขตแดนพื้นที่ทางอากาศ และการลุกล้ำเข้ามาในแดนไทยของเขมรที่กองบัญชาการกองทัพบก นี่เขาเรียกว่าทหารมืออาชีพ ขณะที่ฮุนเซนส่งลูกชายไปหาแนวร่วมฝ่ายไทยป้อนข้อมูลข่าวสารบนข้อเท็จจริงให้ตัวแทนแต่ละประเทศได้เข้าใจความจริงและเรื่องราวไปเรียบร้อยแล้ว รัฐบาลมือสมัครหากินดูตัวอย่างไว้ ว่าการเป็นผู้นำประเทศนั้นยามบ้านเมืองสงบเรียบร้อยก็นั่งหัวโต๊ะอ่าน ไอแพด ได้ แต่ยามบ้านเมืองมีปัญหาคนเป็นนายกต้องแสดงให้เห็นว่าเป็นผู้นำบริหารที่มีกึ๋นไม่ใช่มีแต่ขี้กับไส้แล้วยังอวดฉลาดแบบโง่ๆการรบแพ้ชนะนอกจากอยู่ที่คนแล้วยังอยู่ที่ข้อมูล จากกรณีช่องบกของไทย แสดงให้เห็นว่าฝ่ายรัฐบาลไม่กระดิกหูเลยด้านข้อมูล รัฐมนตรีกลาโหมจึงแถลงเต็มปากเต็มคำด้วยคำที่ทำให้ไทยเสียพื้นที่ทันทีโดยเขมรไม่ต้องออกแรงด้วยคำว่า no man land ดีว่านักข่าวไปจี้ถามนายกจนเป็นเรื่องเป็นราว ทหารเห็นถ้าขืนปล่อยให้รัฐบาลรับมือเขมรเราจะเสียพื้นที่สองร้อยตารางเมตรให้เขมรเพราะคำว่า no man land ไปจริงๆจึงมีคำสั่งกองทัพบกวงเล็บเฉพาะที่ แปดศูนย์หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนหนึ่งว่า กองทัพบกต้องใช้มาตรการเข้มข้นในการผลักดันผู้รุกรานให้พ้นไปเสียจากราชอาณาจักรไทย โดยเฉพาะที่บริเวณช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งถือเป็นภัยต่อความมั่นคงแห่งชาติผลประโยชน์ของชาติและบูรณภาพแห่งดินแดนที่ไม่อาจยอมรับได้ เจอกำปั้นเหล็กหุ้มกำมะหยี่ของกองทัพเข้าเท่านั้นแหละ เขมรขอเจรจากลบคูเลสถอยกลูดมาทางไหนกลับไปทางนั้นในบัดดล ฉะนั้น ที่เขมรสองพ่อลูกกระเฮี้ยนกระหือรือจะนำปราสาทตาเมือนทมตาเมือนโตดปราสาทตาควายและพื้นที่ช่องบกไปฟ้องศาลโลกว่าเป็นของเขานั้น อยากฟ้องฟ้องไป ส่วนไทยเราไม่รับอำนาจศาลโลกมานานแล้ว มีประเด็นว่าสมมุติศาลโลกตัดสินฝ่ายเดียวให้เขมรชนะแล้วเราจะทำไง ยอมยกให้เขมรหรือ มะเงกเนี่ยยอม มีทางเดียวเขมรขืนมาทึกทักเอาเป็นได้เจอลูกปืนแน่ ไอ้ที่ฮุนเซนบอกจะเหมือนฉนวนกาซานั้นไม่มีทางเหมือนหรอก เพราะถ้ารบกันจริงๆไทยจะได้ฉวยจังหวะเอาเสียมราชพระตะบองศรีโสพลเกาะกงปราสาทพระวิหารกลับคืนมาให้หมด อ้าว คุยเท่านี้พอ วันนี้รอดูผลโหวตที่ประชุมเจ็ดสิบกรรมการแพทยสภาดีกว่า ว่าจะยืนยันตามมติเดิมของแพทยสภาคือลงโทษสามแพทย์ หรือจะเห็นด้วยกับการยับยั้งมติแพทยสภาของนายสมศักดิ์สภานายกพิเศษ ผลโหวตจากเจ็ดสิบกรรมการแพทยสภาวันนี้จะมีผลบวกและลบไปถึงคดีคุกทิพย์ของทักษิณบ้าง ซึ่งพรุ่งนี้ สิบสาม มิถุนาที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของนักการเมืองนัดพร้อมโจทก์จำเลย รวมทั้งผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครอธิบดีกรมราชทัณฑ์และแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ ให้ไปชี้แจงข้อเท็จจริงประกอบการพิจารณาของศาลว่าการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการบังคับโทษจำคุกแก่นายทักษิณนั้นเป็นไปตามหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุดของศาลหรือไม่อย่างไร แต่ทั้งหลายทั้งปวง จะยังไม่มีผลสรุปในวันนี้ ตามสิทธิการิยะท่านว่ากรกฎาคาบเกี่ยวสิงหา จะมีผลออกมาทั้งพ่อทั้งลูก จะสัมภเวสีหรือไม่ เห็นใครต่อใครพยักหน้างึกงึก คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เขียนโดยคุณเปลวสีเงินมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจ สอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ